เดี๋ยวพี่ต้องหาที่ก่อน ลูกสักทีนะลูก อ่ามาเนี่ย เอ่อจังหวะหันหน้า เอ่อโดน มันปิดอยู่ครับตอนนี้ พี่บีสวัสดีครับ พี่บีพอดีต้อม ช่องหลักต้อมบินนะฮะ ผมว่า เอ่อออยู่ตรงนี้เนาะออยู่ตรงนี้นานละ โอ้ยร้อนมาก คน คน เอ่อคนไปห้อมล้อม คนไปปิดอ่าปิดปิดเฟรมอยู่ตอนนี้ เอ่อถ้านั่งแล้วเดินเหมือน ใช่ ใช่ใช่อย่างนั้นดีกว่า ใช่ครับเหมือน เออให้ถ้านั่งระเบียบแล้วให้น้องเดินทักทายแบบ อ่าถ้ายืนจะยืนหมดละ เดี๋ยวนะครับ สับไปเรื่อย
ถ่ายรูปรวมนะคะ ถ่ายรูปรวมค่ะ
รอฮะรอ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 แต่ว่าบรรยากาศจะร้อนแต่ว่า อาจจะ เอ่อ
นี่ไม่ต้องขยับครับขออนุญาตเข้าที่เดิมนะครับเข้าไลน์นะครับ
ทุกคนเพราะว่า กลัวแบตมันจะหมดก็เลยแบบ drop แสงลงแต่ว่าถ้าเกิดภาพไปถึงทางบ้านน่าจะชัดอยู่นะ โอเค เพราะว่าตอนนี้จินยังไม่ออกไปจากจุดนี้เลยครับยังอยู่ในจุดเดียวเลยตอนนี้อยู่ในจุดเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อตอนนี้จิน <laughs> จินยังจินยังไม่ถึงไหน
ช่องยังได้อยู่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่า
บินนะ ช่องอินดี้บินนะฮะ
เดี๋ยวจังหวะนี้ถ่ายแฮมไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าจินโดนมุงอยู่นะฮะ เดี๋ยว ถ่ายแฮมไปก่อน ได้อยู่แต่ว่ามันแทรกเข้าไม่ได้ครับโอ้ใช่ครับผม เออได้ไหมครับเพราะมันมันอ๋อ น้องไม่ได้ออกประตูเก้าครับน้องออกมาประตูสี่ก็เลย เออเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะสองพันสามร้อยคนสวัสดีครับ เอ่อแต่ว่า ถ่ายได้เท่าที่ถ่ายนะทุกคนเพราะว่าโดน เข้าไปข้างในไม่ได้เลยโดนปิดหมดเลย บอกเหมือนทุกครั้งที่เข้ามาเนี่ยเขาจะนั่นไปแล้วเนี่ย
ขอขอขอหลบให้กล้องหน่อยค่ะกล้องใหญ่ข้างหลังค่ะ
คุณแนนโอเคนะ
ด้านหลังนะครับวางรถนะครับ
หล่อมากครับหล่อมาก เอ่อ โดนลมเหมือนเดิม <laughs> ลงได้แป๊บเดียว
ยิ่งกว่ากังมิน
เออ
เพราะว่านี่มาหลาย
ใช่ครับ พูดไป ได้ได้ได้ครับ ได้ครับ รอคนเยอะมากเยอะมาก เอ่อ ตอนนี้ให้ดูสภาพ ให้ดูตอนนี้นะครับ คนเยอะจริงคนเยอะจริงเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้ <laughs> สุดหล่อโดนโดนโดนลุมอยู่ ตรงไหนนะอ๋อคุณอยู่นี่ละเห็นละ เจอละเจอจริงละ เดี๋ยวให้ดูไซตามะด้วยดีกว่า ไซตามะก่อนก็ได้ อ่าไซตามะก่อนดีกว่านะพวกเรานะ อ่า หลวงพี่ โอ้หลวงพี่หล่อนะหลวงพี่หล่อนะ น่ารักน่ารักไซตามะน่ารักครับ ไซตามะน่ารัก อ่ะ อ่ะ ขอโทษทีครับขอโทษทีอุ้ยโทษลูกโทษโทษโทษลูกโทษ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 นะลูกนะเก็บไว้ลูกโทษโทษโทษ
ต่างดาวนะ ไม่ใช่มนุษย์อวกาศนะ โอ้เลยเมื่อกี้โอ้อย่างดัง น้องเป็ดของเรานะน้องเป็ดของเรานะวันนี้มาในธีมอวกาศ ออกมา
ไม่ เล็กไม้เสร็จหล่นแล้วก็ลูกหมูเยอะนะ เออ ใช่คนมาเยอะมาก
นางอยู่นานมากนางคุยกับทุกคนนาง นางแจกรูปให้ทุกคน
ตั้มได้ยังตั้มได้รูปยัง ก็จะไปขอ
คนลุมเยอะมากคนลุมเยอะมาก คนลุมเยอะจริงๆคนลุมเยอะมาก
ได้ทุกทางเลย
น้องแจกลูก
ตอนแรกแล้วเจออากาศ
ว้าว
เดี๋ยวต้อมจะให้ดูมุมกว้างนะเดี๋ยวต้อมจะให้ดูมุมกว้าง คือตอนเนี้ย
การบอกว่าเดินทางแล้วหล่อเลย
นิดเดียว
ถนนแล้วนะครับ ถอยหลังเลยนะครับ ถอยหลังนะครับ ถอยหลังเลยนะครับ ถอยหลังเลยครับ ถอยหลังเลยครับ ได้เยอะเลยได้เยอะไม่ไปยืนตรงสักครู่เดี๋ยวผมถ่ายให้ไปนั่งเลยเซตเนี้ยเดี๋ยวผมไปเลยผมถ่ายให้
แบบนี้แหละ เซตมาน่ารักเซตมาน่ารัก ยอด ไปรู้ยัง โอเค ไม่เป็นไร เหรอ
Again, again, again. เดี๋ยวแป๊บนึง Wait a minute, wait a minute. โอเค One, two, three. โอเค One, two, three.
เยอะนะ เก่งไหวไหม
ไหวค่ะ
ได้ถ่ายรูปยัง
น้องน้ำมา
ยังได้ถ่ายรูปยัง
ยังค่ะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรียนวิชา Photoshop ค่ะเดี๋ยวตัดต่อเอาของเข้าไปใส่ได้
เดี๋ยวไปแฝงเนาะ
ไม่เป็นไร
ก็ก็น่ารักนะก็ก็ถ่ายทุกคน
ใช่ ตัวจริงคือไม่เหมือนในไลน์นะคะ
รอรอ
ตัวจริงได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เดียว
ใช่
ในไลน์น้องแบบ หน้าใหญ่จริงนะ
ใช่
feel ดาราสุดปัง
ใช่ รอเต็มเลย
ขอบคุณค่ะกลับบ้านดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ที่ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวตรงเนี้ยคือรถมารอแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องถ่ายรูปกับทีม staff นิดนึงนะแล้วเดี๋ยวน้องจะ
ขนาดยกสูงแล้วเนี่ย เอาเดี๋ยวนะ พี่แนนไปเข้ากล้องไปเดี๋ยวไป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 ตัดเอาในนี้ไปพี่แนนเนาะ ตัดเอาในคลิปพี่แนนไป โอเค
ถอยไปครับขออนุญาตนิดนึงให้น้องพักก่อนนะครับ
รถยังไม่มาหรอ
มาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว
ไม่กินน้ำเลยอ่ะ ตะโกนแล้วพอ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 แล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้เลยเลย
เดี๋ยวอยากตามไปนะครับขออนุญาตเฉพาะทีมงานก่อนนะครับ
ไม่เล็กนี่คือ ดูรถเก่งเลย
น้องรอขึ้นรถแล้วน้อง เปียกแล้วคอผมเปียกแล้ว
พี่ครับเดี๋ยวขอเป็นพี่ครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเดินออก
ไหน
พี่ปอปัดไอ้ข้อความไม่ออกอะทำไงวะ
นี่ใช้
อ๋อขอบคุณครับพี่ น้องน้องเจอ ร้อนมากนะ
จาน
ต้องประสานงานหน่อยเพราะว่ารถเขาวนหลายรอบแล้วแล้วเจ้าหน้าที่สนามบิน
อ๋ออ๋อ
เขาไล่แล้วค่ะให้น้องรอสิบนาที
อ๋อ ตอนนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่น้องเขา
เดี๋ยว
คนรถเขาวนอยู่หลายรอบ
อ๋อโอเคเดี๋ยว อ่าทุกคนน่าจะพอแล้วเนาะ
ไปเลยพี่
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่ใช่เข้าไปเลย เป็นไงบ้าง
เหนื่อยปางตายเลยค่ะตอนนี้ร้อน
เป็นไงคุมอยู่ไหมคนวันนี้คุมอยู่ไหมคนวันนี้
มาก คุ้มอยู่ค่ะมากมากตัวจริงก็คือน่ารักและ friendly มากตอนแรกน้องบอกว่าเฮ้ยอากาศร้อนจะไหวไหมไหวไหมไหวไหมปรากฏว่าเป็นทุกจุด
ตัวจริงตรงปก
ตรงปกยิ่งกว่าปกอีกทุกคนอ่าพรุ่งนี้ไปไลฟ์ด้วยปะคะ
อ่าอ่าแม่เล็กชวนไปอยู่นะที่สนามบอล
ไปสิคะพรุ่งนี้ไปสนามบอลสิคะ
ได้ครับ
แบบ exclusive เลยนะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ